ได้แต้ม
สวัสดีครับ FC แฟนเพจตะกร้อโนเนมนะครับแล้วก็ FC ทางตะกร้อไฟเตอร์ด้วยนะครับ อยู่กับผมครับแอดมินรังเมกานะครับ
เดี๋ยวครับ
เหลี่ยมนี้ครับเหลือเฟือแบงค์ปีศาจนะครับต่อให้ทีมงานแฟด3ครับ
กีฬาพร้อม
ดีมทีมกับโป้ยะโสธรนะครับ แหลกข้ามหัวแป้นะครับยืนรับ2คนนะครับฝั่งนู้นนะครับ
เป็นส่ง
โป้ยโสครับแลกข้ามหัวแปรกับแบงค์ปีศาจนะครับ
กีฬาพร้อม 0-1
0-1ครับ โบยกหลักนะครับ
เป็นส่ง
ฝั่งนู้นครับก๊อฟกับโบนะครับทีมงานแฟด3เคหะบางพลีนะครับ ก็ดูลักษณะแล้วก็จะเป็นก๊อฟนะครับเปิดบล็อกเดียวให้โบยกนะครับ
กีฬาพร้อม
ส่วนโป้นั้นรอทำนะครับยืนรับไม่ได้นะครับ
1-0
ไล่มาที่แบงค์เปิดหัวครับ ติดแง่งแล้วครับ โบยกมาสวยครับโป้ โอ้ยไม่ยอมสับครับ โอ้ยอุตส่าห์เกี่ยวได้ครับ
กูไม่มีแล้วกูจะประกันมึงก็เอามาหลังกูไม่มีให้มึงวันนี้ ประกันไปก่อน1,500ไปกู1,000ถ้าจะเอาแค่นั้นกูตรงๆเพราะหมดแล้วถ้าเสียก็จ่ายไปก่อนเอามาหลังแค่นั้น จะประกันไหมโอ้แค่นั้นเอาเอง โอเค
กีฬาพร้อม 0-1
0-1ครับ โป้ยโสครับเสิร์ฟเองครับ
กีฬาพร้อม 1-0
1-0ครับ เหลือเฟือยังประคองได้ครับแบงค์ยอสวยครับลูกนี้
กีฬา กีฬาพร้อม 0-1
0-1ครับ
มึงดีใจเลยเวลาเขาเตะกันเก็บ 70,000ติดนั้นเฮีย
อ้าวแล้วครับโดนแปรไปครับ
ได้แต้ม
กับเก็บ70,000แล้วติดกันมึงดีใจเหรอเล่นการพนัน เล่นตามงบ
1เท่ากันครับ
กีฬาพร้อม
1-1ครับ ตัดหน้าขวาครับก็เปิดครับโบยกสวยครับโป้ว่าไง เอาติดเกี่ยวครับแบงค์
80,000รู้เลย
ได้แต้ม
ต่อให้แม่งใครลองกูยังจะต่อให้ ไม่กลัว ฝั่งนี้มันหนีได้ฝั่งไทยฝั่งลาวยังไม่ต่อมันหนีไม่ได้
2-1
2-1ครับ
ได้แต้ม
ยกห่างครับลูกนี้ครับเป็นอีกหนึ่งแต้มครับ
ใจไม่ถึงแต่เขาเก็บไปเหมือนพวกนี้ง่ายตายอยู่ประเทศไทย เขาหนีกันเยอะแยะมึงดู
กีฬาพร้อม
แม่งเงินลาว
กีฬาพร้อม
หลายนักกีฬามีที่ไหนกูนี่แหละสัตว์
3-1
3-1ครับ
ตีนเลย เอาได้นะ
เป็นส่ง
ออมตาย
มีครับเสียดายครับจะจับมาเยอะครับนักกีฬาไม่เอานะครับ
1 ต่อ
สร้างกระแสจริงๆเลยนะ
3
นักกีฬาแบ่งน้อยครับ ไม่กล้าจับนะ ขามหัวไปครับก๊อปเปอร์นะครับโบ โรยขึ้นมาครับ
ได้แต้ม
เฮ้ย7-4ลอง7-4เฮ้ย7-4 ลอง
กีฬาพร้อม2-3
2-3ครับ
เฮ้ย7-4ลอง อย่าหยอก
เป็นส่ง กีฬาพร้อม3-2
3-2ครับ ยกห่างนิดนึงครับโอ้
ได้แต้ม
ได้แต้มครับ
ตีลูกเตี้ยบ้าง ลูกสูงมันตีได้ไงมันตีใครก็ตีได้ตีลูกเตี้ยมั่งหลายๆลูก
กีฬาพร้อม4-2
4-2ครับ ครับหยอดครับ โบ้ยกสวยครับ
เป็นส่ง
เฮ้ย สองลอง
กีฬาพร้อม6-4
โอ้ยไม่เหลือแล้วอย่างนี้
โอ้
ไม่เหลือแล้วทีนี้ เฮ้ย7-4ลอง
กีฬาพร้อม กีฬาพร้อม3-4
3-4ครับ ได้มาหนึ่งแต้มจากลูกหยอดครับ
เป็นส่ง
เฮ้ย3-2ต่อ1,000
กีฬาพร้อม4-3
4-3ครับ โอ้ไม่ทันเข้าไม่ทันครับ อีกหนึ่งแต้มครับเหลือเฟือครับปีศาจตะกร้อครับ5-3
5-3
ไปหาก๊อฟครับเปิดทีเดียวครับ
กีฬาพร้อม3-5ได้แต้ม กีฬาพร้อม4-5
เฮ้ยลงมาแล้วลงทางแล้ว
กีฬาพร้อม5-4
5-4ครับ โอ้ยกมาสวยครับ ตัวยกชื่อโบ้นะครับตัวตีชื่อโป้นะครับ
กีฬาพร้อม4-5
4-5ครับ พลิกเน็ตมาครับ
กีฬาพร้อม5-5
5เท่ากันครับ ตัดหยอดมาอีกแล้วครับเหลือเฟือตักหลังเท้าได้ไหม แบงค์ เอา มาครับ ยืนรับ2คนนะครับ โป้ยโสครับเข้ามาเกี่ยวเกมรับไม่ได้นะครับ สวัสดีบิ๊กสุรินนะครับโอ้ไม่หลับไม่นอนนะครับ ตี 3:30ครับ ทำอะไรอยู่นะ สวัสดีพี่แปงด้วยนะครับ สวัสดีวัดปากน้ำนะครับเข้ามารับชมนะครับในเพจตะกร้อโนเนมนะครับ เอาครับโบแฟด3มาโหลนขึ้นมาครับโป้ยโส โหลนอีกแล้วครับแบงค์โอ้โห
กีฬาพร้อม5-5
5-5ครับเกมเสิร์ฟโป้ยโสครับ เสิร์ฟได้นะครับแต่ยืนรับไม่ได้นะครับ รอทำอย่างเดียวนะล้นอีกแล้วนะครับ ตีหลอกครับลูกนี้ แล้วขึ้นนำแล้วครับ
กีฬาเปลี่ยนข้างครับ
แล้ว6-5ครับเปลี่ยนฝั่งนะครับ
กีฬาพร้อม6-5
6-5นะครับ
อ้าว คิดว่า เสื้อยืน โอ้ใส่เสื้อ
ก่อนกินผักกินหญ้ากินไก่เดี๋ยวนี้
กีฬาพร้อม6-5
6-5ครับ แทงไปครับแบงค์เปิดหัวครับเล่นเองครับ เอาครับตีเบาไปหน่อยครับลูกนี้โอ้ยโส ฝ่ายหนีออกไปอีกหนึ่งแต้มครับโอ้โหมวยรองครับ
กีฬาพร้อม กีฬาพร้อม7-5
7-5ครับแทงไปหาแบงค์ครับเปิดหัว โอ้โหหยอดลูกนี้ครับลงฝั่งตัวเองนะครับ
8-5
8-5ครับ
เป็นส่วน กีฬาพร้อม5-8 กีฬาพร้อม
มือเสิร์ฟมือเสิร์ฟมือเสิร์ฟหมื่นเดียว
8-5
8-5ครับเกมเสิร์ฟโป้ยโสนะครับ ฝั่งนี้คนละทีมงานนะครับ
สองลองสองลง โอ้แต่ก็ดูแต้มพี่น้องเอ้ยเล่นเป็นหรือเปล่าการพนันเนี่ย
5-8
5-8ครับ
สองลอง
ครับก๊อฟ
นะครับ
ยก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  ปล่อยยกยก
3-2 ลองอีก 3-2 ลองอีก 3-2 ลองพันเดียว
ไล่มา1แต้มครับปีศาจเหลือเฟือครับ6-8
6-8
จีมหากอล์ฟครับ โอ้จังหวะ2ครับแบงค์เกี่ยวได้ครับ
ยกยก โป้โป้ตัวเดียวเลยกระแทกไปตัวเดียวเลย แทกตัวเดียวเลยยัดให้แบงค์เลย ให้ตัวยกยก เสิร์ฟให้แบงค์เลยยัดให้แบงค์ตัวเดียว ยัดให้แบงค์เลยยัดเลยยัดเลย
กีฬาพร้อม
ให้แบงค์เปิดเอง
8-6
8-6ครับ ไล่ไปครับแบงค์เปิดไม่ออกอีกแล้วครับเล่นเอง แก้ไขมาครับ โบแฟด3มาโรยก็ไปห่างครับ โอ้แต่ก็ครับ
ไม่ได้เขายกผิด
ยกย้อนไปหน่อยครับ ไม่เป็นแต้มครับ
ให้ตัวยกยก
ตะกร้อโนเนม ตัวหนังสือสีเขียว
กีฬาพร้อม 6-8
เพจนะ
กีฬาพร้อม 7-8
น้องเอิร์ธกับเหลือเฟือไลฟ์สดไหมครับ อ๋อไลฟ์ครับ ผมไลฟ์แทบทุกคู่เลยนะครับส่วนมากจะทุกคู่นะครับคู่ไหนเวทเล็กก็จะไปไลฟ์ทางเพจแล้วก็ไลฟ์เวทนะครับ
รู้สึกแตกไปเพื่อน
8เท่ากันนะครับ
กีฬาพร้อม8-8
เข้าช่องมาครับโบ ยกขึ้นไปล้นเยอะเลยนะครับเอาครับเหลือเฟือเป็นแต้มไหมครับแบงค์
สองต่อดิ
แซงแล้วครับ
สองต่อดิ
ผัดกันนำผัดกันตามนะครับคู่นี้ครับ โป้ยโสนะครับยืนรับไม่ได้นะครับ
แม็ก
รอทำได้อย่างเดียวนะครับ
3เอาไป200
ความไม่ได้เป็นเรื่องของนะ52มา200 53มา200มา3มา200ไอออก
เอิร์ธน้องคู่น้องเอิร์ธครับ
3มา200ผมออกกลัว ผมออกกลัวดิผมไม่ได้นะ
ผมถามเขาเขาบอกว่าเขาชื่อเติ้ลนะครับไตเติ้ลหนองคายนะครับ เอิร์ธอุดรก็เป็นฉายาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
กีฬาพร้อม8-9
8-9ครับ ยกมาต่ำๆครับ ไม่ออก
เสือไม่แบงค์ตัวเดิมแหละ
กีฬาพร้อม
ไอ้แบงค์อ่ะ
9-9
9-9ครับ โอ้ยโสแทงมาที่แบงค์นะครับ
เก็บเอา
เหลือเฟือ
แตงนะจับแตงนะบอกกันนะ เสิร์ฟเข้ากลางแล้วบอกเอา เอา
9-9
9เท่ากันครับ เหลือเฟือแทงมาครับโบ้ ยกห่างหน่อยครับ
มาดิมาดิมาดิ มาดิ
ก๊อฟชื่อหนักหัวอยู่เลยก๊อฟ ไอ้ก๊อฟชื่อหนักหัวอยู่เลยวันเลยแบงค์เลย
กีฬาพร้อม
แบงค์เปิดเซตลอดเลยวันเลยแบงค์อ่ะ
9-9
9เท่ากันอยู่นะครับ โอยโสครับไปไหนครับลูกเสิร์ฟครับ
วันเลยแบงค์อะไรวันเลยแบงค์
แบงค์เปิดหัวครับ
รถเลย
ครับพี่ ล็อกเอาล็อกเอา
ถือน้อยเดียวมัน
ถ้าตกกลางขวาเอานะ
กีฬาพร้อม9-9
ยังอยู่ที่9-9ครับ
เอาอีก300
เขาเปิดซ้ายครับ โอ้ยยังไงครับ โอ้ รับไม่ได้นะครับ ห้ามรับนะครับเหลี่ยมนี้ครับโป้ยโสนะครับ ตีไปแล้วออกไม่ทันนะครับ
ลองสองครั้งแล้วนะเนี่ย
กีฬาพร้อม10-9 จบส่ง
สองครั้งแล้ว รับไม่ได้
ไม่ได้นะครับไม่ได้
สวนแปลไม่ได้
คือรับแล้วก็ไม่ได้
สวนแปลก็ไม่ได้
มีหน้าที่ตีอย่างเดียวครับ
สวนแปรก็ไม่ได้สวนแปรก็เหมือนรับสวนแปรก็ไม่ได้โป้ สวนแปรก็ไม่ได้สวนแปรก็เหมือนรับ 3-2 รอตีจบนะครับ3-2รอตีใช่ลูกแรกไม่ได้นะโป้
ไม่เข้าใจ ตะกร้ออยู่ไหนครับ
โอ้ยแบบนี้เบาเอา2-2เลยบ่
อะไร
ตะกร้ออยู่ไหน
ไม่เอา
สวัสดีทุกท่านเลยนะเข้ามารับชม
ต่อ
รอบดึกๆนะครับ ตี 3โอ้ตี 3 ครึ่งแล้วนะครับใกล้จะตี 4แล้วนะครับ ไม่ใช่ดึกๆแล้วนะครับจะค่อนข้าง
แจ้งแล้ว
สว่างแล้วนะครับ
จะรอบดึกๆไม่ได้แล้วรอบจะแจ้งแล้วรอบ
มาดู FC ทางบ้านกับ FC ที่สนามใครจะทนกว่ากันครับ
มากกันนอนมึงมันขึ้นกัน
ชี้ ต่อไป100
ของพี่อ้วนใช้เฟซอะไรเข้ามาดู
ทองม้วนสดนะ
ฮะ
ทองม้วนสดกลางนาว
ไม่เคยเห็นขึ้นมานะ
9 ต่อ
ส่วนมาก เข้าไปเมือง
กีฬาพร้อม9-10
9-10ครับ ยังไงครับโอ้โห ตีมา โอ้ยกห่างนิดนึงครับ ตีได้
ตัวเดียวเลยโป้ตัวเดียวเลย
สกอร์เท่ากันครับ
โป้ตัวเดียวเลย เสือไม่แม้เลยตัวเดียวเลย กระแทกเลยจะโป้งเนี่ยกระแทกออกเดี๋ยวว่าจะเสีย แป้งเปิดเนี่ย
ต้องออกตัวยังไงเช็ด ต้องออกตัวยังไงผมเล่นมา
โป้งด้วย
เล่นฝั่งนี้
เสือแป้งเปิดเลย
ลองหมดลอง
10-10
10เท่ากันครับ ไปหาแบงค์ครับเปิด ยกล้นหรือเปล่าครับ โอ้โหล้นนะครับไม่มีคนเก็บนะครับ คู่นี้เตะเท่าไหร่ครับ แอดมินไม่ทราบจริงๆนะครับคู่นี้นะครับ เป็นเหลี่ยมนอกรายการนะครับ
เอาไฮไลท์นึงไฮไลท์นึง
ถามทีมงานแฟก3
กีฬาพร้อม 10-10
ร้อนร้อน ร้อน ร้อน เขาเตะเท่าไหร่ข้างใน
ที่1,000ครับ
เตะฝั่งละ 3,000 นะครับฝั่งคู่นี้นะครับ ถามทีมงานแฟด3นะครับ 11-10 นะครับ
กีฬาแต้มเดียวเกม 11-10
เอามาครับก็เปิด ยกถอยหลังครับเปิดไม่ดีครับลูกแรก แบงค์เล่นเองนะครับ ก็เกมนะครับเป็นลูกเปิดที่ผิดพลาดนะครับเมื่อสักครู่นะครับ น้อง เอิมเตะคู่ไหนครับน้องเอิมน้องเอิมน้องเอิร์ธหรือเปล่าครับ เนี่ยครับต่อคู่ต่อไปนี่นะครับ เฟียสหนองบัวนะครับเขาบอกว่าเขาชื่อ เติ้ลนะครับเติ้ลหนองคายนะครับ